โอ้ยคันนี้หล่อจังเลยครับหล่อจังเลยเดี๋ยวเห็นราคาแล้วจะหล่อกว่านี้อีกครับผมว่าชักกระเป๋ากันไม่ทันเลยกดแบงก์โอนจ่ายกันผ่านบัญชีธนาคารกันเลยไหมเนี่ยนะครับกลับมาพบกันกับรอบเย็นของวันพฤหัสที่สามสิบกรกฎาคมนะครับขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีครับกับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace ครับผม กลับมาพบกันกับคันนี้ ฮอนด้า Prelude ไม่ผิดหวังแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่นอนผมเห็นแล้วยังอ้อ สุดยอด หล่อเหลามากนะครับหล่อเหลามากไปดูราคากันครับ เปิดมา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับผม ราคาฐานแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆสำหรับ Prelude รุ่นนี้นะครับผม แล้วคันนี้แต่งเยอะอะ แต่งเยอะจนรู้สึกว่า ถ้าคุณพร้อมนะ ไม่ต้องเลือกหรอก คันนี้ลุยได้เลยครับแต่งมาขนาดนี้นะผมว่าเขาดูแลรถดีครับมันไม่ต้องอะไรกันมากมายคือไม่ต้องจุกจิกเลยอะ โทรนัดคุยเจอจองไปเลยเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับคันนี้ลงมาสามวันแล้วครับ โดยคุณจุ๊บจิ๊บนะครับคุณจุ๊บจิ๊บครับผม ฮอนด้า Prelude คันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมหล่อจังเลยหล่อจังเลยเครื่อง เอช ยี่สิบสาม เอ ครับผมเกียร์ออโต้ครับ Wide Body รอบคันครับล้อโปรหน้าเก้าหลังสิบนะครับ แอร์เย็นจอ Android ครับใช้สีแดง Ferrari นะครับแก้มเจาะด้วยภายในเบาะดำครับรายละเอียดให้มาเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วครับที่เหลือดูรูปเอาครับ อืมผมว่า เฮ้ยไม่น่ารอด นะฮะคันนี้น่าสนใจจริงๆนะครับสนใจติดต่อหาคุณจุ๊บจิ๊บตามลิงก์ได้เลยนะครับ ถ้าไม่เจอเข้า Facebook Marketplace ครับใส่ข้อความสำคัญและราคาลงไปครับเจอแน่นอนถ้าไม่เจอก็คือรถดีๆอยู่ไม่นานครับนะครับฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเราอยากให้ท่านได้ครอบครองรถดีๆครับติดตามช่องเราเอาไว้ลงคลิปสดๆใหม่ๆเป็นประจำทุกวันและช่องอื่นๆของเรานะครับเราลงคลิปไม่ซ้ำกันนะครับใต้คลิปวิดีโอมีคอนเทนต์น่าสนใจมากมายและเราเพิ่งเปิดช่องใหม่ได้ไม่ไม่กี่วันนี้เองนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับ บุคคลทั่วไปสนใจเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งหวยเราจะรวบรวมข้อมูลแต่ละสำนักดังนะครับมาคัดเลือกเฉพาะเลขเด็ดเด็ด เด่นเด่น ตามแต่วิจารณญาณให้ท่านเผื่อเป็นไกด์ไลน์ให้ท่านไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับช่องใหม่ของเราชื่อว่าช่องส่องหวยครับผมฝากติดกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ